มันแซงก็ไม่ได้ รถซ้ายมันก็มี หมื่นชิบหาย แล้วก็ไม่รีบ
เมื่อกี้พี่ปะครับ
ทำไมพี่
เมื่อกี้พี่ปะครับ
ครับ
ใช่ปะ
ทำไมครับ
เมื่อกี้เมื่อกี้เบรกทำไมครับถามหน่อย
ก็พี่แช่ขวาพี่
พี่แช่ขวา
พี่แช่ขวา
แล้วปาดหน้าทำไมเพื่ออะไรครับ
ก็พี่แช่ขวา
หนูเบะหนูหนู
ไม่ใช่แล้วปาดหน้าเบรกทำไมแช่ขวาพี่ก็แซงไม่เฉยดิ
เอาพี่ผมมีกล้องนะพี่พี่แช่ขวา
มา
ก็พี่แช่ขวาเองนะพี่ผมผมบีบแตรเตือนแล้ว
ถามเบรกทำไม
ก็ผมบีบแตรเตือนแล้ว
ครับครับ
เออเดี๋ยวไม่ต้องพูดกูมึง
อ่ะแล้วพี่เบรกทำไมครับ
ก็ผมบีบแตรเตือนแล้วพี่
เดี๋ยวไปคุยกล้องครับ
อ้าวไอ้สัส
แต่เจอหลายรอบแล้วนะพี่ที่ขับช้าเออเข้าซ้าย เหนื่อย
นายมานัดเนาะ นัดทหารเนี่ย ลอยเรือเรืออะไร
รอลิง
คุณลอยนะ อายุเท่าไหร่ครับ
ตอนตอนนั้นคนไอ้ไอ้คนปลามันอยู่อยู่ท้ายท้ายรถใช่ป่ะ
อยู่มุมมุมนู้น
ช่วง อ๋ออยู่มุมนู้นอ๋อ
รถออกตัว
อ่า
เคลี้ยงไปเลย
เวี้ยงเลยใช่ไหมก็ตามที่กล้องเห็นเลยนะ
ใช่ครับ
กล้องตัวไหนครับที่ที่ที่จับเนี่ยอ๋อตัวนี้เหรออ๋อกล้องหน้ารถ อืมกล้อง
กันไว้
โอเคครับขึ้นเลยขึ้นเลย
เจ็ดสิบไมล์ มีห้าร้อย ความจริงแล้วติดข้างล่าง
ขอบคุณมากครับ
เอาครับช่วยเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับเราขับรถมายังไงและยังไงบ้างครับ
คือผมขับมาทาง เอ่อทางคันหามเนี่ยครับทางแล้วก็มีรถแช่ขวาอยู่ครับ แล้วผมก็ขับ มาก็ เห็นว่าข้างหน้าแช่ขวาผมก็บีบแตรเตือน สักประมาณสองสามทีเตือนพี่ว่าแล้วก็มีเปิดไฟด้วยว่าให้หลบหน่อยเนี่ยเห็นข้างหน้ามันโล่งเขาไม่หลบขับช้าเงี้ยผมก็เตือน แล้วพอผมจังหวะที่ผมมีโอกาส เข้าซ้ายได้ผมก็แซงซ้ายเสร็จแล้วผมก็ไปปาดหน้าเขาเงี้ยเออว่าเตือนว่าพี่ช้าอยู่ให้เขารู้ว่าช้า เงี้ยเราขับมาถึงไฟแดงเงี้ยแล้วเขาว่า จอดรถได้เขาก็ลงมาคุยเคลียร์เปิดกระจกเงี้ยคุยว่า
ครับ
ทำไม เออ เออปาดหน้าหรืออะไรอย่างงี้ผมก็บอกว่าพี่ผมบีบแตรแล้วพี่พี่แช่ขวาอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่ทำไมพี่ไม่หลบเออเขาบอกทำไมเขาพูดว่าทำไมไม่หลบซ้ายไปล่ะ
ก็มีการโต้เถียงกัน
ใช่ครับพี่แล้วพอถึงจังหวะที่ไฟเขียวเงี้ย ผมก็ออกจากไฟเขียวมาแล้วเขาสองคนเขวี้ยง ขวดเอ็มร้อยเงี้ยแล้วก็อีกขวดนึงไม่รู้ขวดอะไรเขวี้ยงมาผมก็จอดซ้ายเขาก็ ออกจากไฟแดงได้เขาก็หลบไปเลย
ไปเลยใช่ไหมครับอ๋อครับผม เหตุการณ์นี้ก็คือ ผู้คู่กรณีมาสองคนเลย
ใช่ครับ
แล้วลงแล้วแล้วลงปรีเข้ามาหาเราเลยป่ะ
ใช่ครับ
จะมาเปิดประตูฝั่งฝั่งฝั่งแฟนนะนะ
ใช่ครับดีว่าผมเปิดกระจกไปครึ่งด้วยไว้แค่คุยไม่เปิดเต็มบานนะ
อ๋อ ถ้าไม่งั้นเราก็ไม่รู้อาจเกิดอะไรนะ
ใช่ครับ
อืมครับผม แล้ววันนี้เราเราก็เลยเดินทางมา
ใช่ครับ
ลงบันทึกประจำวันไหมเหรอ
ครับ
อ๋อครับผม
หนูรู้ว่าอืมมัน เขาขับเลนขวา แล้วทีเนี้ยมันเป็นทางตรงอยู่แล้วเออแล้วทีเนี้ยทางตรงเลนขวา แล้วทีเนี้ยมันเป็นเลนขวาที่จะวิ่งความเร็ว แต่ว่าเขายังขับช้าอยู่ เออหนูก็เลยบีบแตรก่อนเพื่อเตือนเขาและเตือนแล้วสี่ห้าทีเขายังมึนเขายังไม่ขยับ ไม่ใช่ว่าขับมาแล้วและไปปาดเลย อันนี้หนูยอมรับผิดเออรู้อยู่ว่าปาดหน้าเขาแล้วผิด แต่คือว่ากรณีนี้หนูก็ยอมรับผิดแต่คือว่า เราบีบแตรเตือนแล้วอะอืมแต่เขาก็ยังมึน
ก็ที่เราปาดไปก็คือเราจะบอกเขาด้วยว่าขับช้าอะไรอย่างเงี้ยนะ
แล้วก็ ใช่ ใช่ค่ะ ว่าว่าเอออย่าขับช้าอย่างนี้นะมันอันตรายก็จริงเพราะว่าบางทีรถมาเร็วเขาก็สามารถที่จะโมโหอย่างเงี้ยมันก็มีเยอะอืมนั่นแหละค่ะ
น้องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยน้องคิดว่ายังไงเหตุการณ์ที่ที่คนถูกกระทำแบบเนี้ย
ที่เกิดขึ้นใช่ไหม
อ่าความรู้สึกเราตอนนี้เลยอยาก
ถ้าคุยกันดีๆก็ได้แต่คือเขาลงมาเขาพูดปุ๊บปุ๊บปุ๊บสักพักหนูหนูรู้อยู่นะว่าจะมาเปิดประตูรถแต่มันเป็นทางหนูไงเออ
อืม
แล้วทีนี้ ก็แฟนก็เลยล็อกรถอ่าแล้วทีเนี้ยหนูก็ไม่รู้หรอกว่าเขาถือขวดมาอ่าแล้วพูดไปพูดมาเหมือนเขาโมโหเข้าใจอารมณ์ว่าเขาโมโหก็โดนปาดหน้าแต่คือเขาต้องเข้าใจด้วยว่าคุณขับเลนขวามันทางเร็วเออคุณต้องหลบให้เขาสิเออไม่ใช่ว่า เออให้เราหลบอย่างงู้นอย่างเงี้ยเรามาเร็วเหมือนกันอืมแต่ว่าเรามาเออความเร็วพอดีอ่ะไม่ได้เร็วเพราะว่าเรามีกล้องอยู่อืมแล้วก็
แล้ว
แล้วก็
แล้วตอนนั้นตอนนั้นที่น้องล็อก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 รถอะนะถ้าไม่ได้ล็อกเนี่ยจะเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นไหมความรู้สึกเราอะ
หนูก็
น่ามี
หนูก็ไม่แน่ใจว่าจะเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าเขาลงมาสองคนเลยอืมแต่หนูก็บอกเขาเริ่มพูดมึงกูหนูก็เลยบอกว่าพี่พูดดีๆไม่ได้หรออะไรเงี้ยแต่พอเขาปาขวดเสร็จแล้วหนูก็หลุดโมโหเหมือนกันแหละอืมก็เลยจอดตรงวิน
อืม
ใช่
อืมจากนั้นเขาก็ไปเลยเหรอ
ใช่เพราะว่าเขาบอกว่าให้จอดเคลียร์แล้วเขาปาพอดีหนูก็เลยจอดเขาก็ไม่ได้ลงมาเคลียร์เขาก็เลยเบี่ยง
อืม
เบี่ยงซ้ายเออเบี่ยงซ้ายเพื่อจะหลบแล้วก็ไปเลย
อ๋อแล้วก็อ๋อไปเลยอืม
ใช่เพราะว่าหนูจะไปทำงานด้วย
อืมครับผม
นั่นแหละ